เพื่อนๆกำลังเจอปัญหานี้กันใช่ไหมล่ะครับ ไม่รู้ว่าเรียนจบแล้วจะไปทำงานได้บ้าง จะไปเรียนต่อสายอะไรดี ถึงจะไปทำอาชีพในฝันได้ วันนี้ผมจะมาแนะแนวทางอาชีพและสาขาที่สามารถศึกษาต่อของสายกราฟิกกันครับ ก่อนจะเริ่มอธิบาย ผมขอบอกก่อนว่าอาชีพต่อไปนี้ทุกคนควรมีศิลปะเป็นพื้นฐาน การใช้สี การใช้โปรแกรมพื้นฐาน และการจัดวางองค์ประกอบศิลป์ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่มีไอเดียดีๆ ชอบหลงใหลในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ งั้นเรามาดูอาชีพแรกกันเลยครับ อาชีพแรก นักออกแบบโมชั่นกราฟิก เป็นคนที่นำศิลปะและเทคโนโลยีมาผสมผสานกัน เพื่อสร้างภาพเคลื่อนไหว สื่อสารเรื่องราว ผ่านการขยับของภาพ ตัวอักษร สี เสียง และกราฟิกต่างๆ อย่างเช่นคลิปนี้เองก็เป็นโมชั่นกราฟิกเหมือนกันครับ โดยคุณต้องมีความสามารถในการใช้โปรแกรมดังต่อไปนี้ Adobe After Effects Adobe Premiere Pro Adobe Photoshop Adobe Illustrator เพื่อนก็เคยดูอนิเมะการ์ตูนกันมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ แล้วรู้กันหรือเปล่าครับว่าใครกันที่เป็นคนสร้างอนิเมะการ์ตูนมาให้เราดูกัน และคนเหล่านั้นก็คือ animator หรือนักสร้างแอนิเมชันนั่นเองครับ เป็นคนที่ทำให้ตัวละคร ภาพวาด หรือวัตถุต่างๆ มีชีวิตขึ้นมาผ่านการเคลื่อนไหว โดยใช้ทักษะการวาด การออกแบบ และเทคโนโลยี เพื่อสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบของการ์ตูน อนิเมะ และภาพยนตร์ หรือสื่อการเรียนรู้ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบการเคลื่อนไหวของตัวละคร และฉาก เข้าใจหลักการแอนิเมชัน มีพื้นฐานการวาด และการวางโครงสร้างตัวละคร มีความสามารถในการใช้โปรแกรม Adobe Animate Blender After Effects อาชีพที่ สาม นักออกแบบ User Interface หรือ ยู ไอ Designer ก็เป็นอีกคนที่มีอิทธิพลต่อหน้าตาของเว็บไซต์ มีหน้าที่ออกแบบหน้าตาและประสบการณ์เบื้องต้นของเว็บไซต์ แอป หรือซอฟต์แวร์ต่างๆ ผ่านการจัดวางปุ่ม เมนู สี ตัวอักษร และไอคอนต่างๆ มีความสามารถ ความรู้พื้นฐานในการออกแบบหน้าเว็บ และระบบนำทาง รู้หลักการจัดวาง และความสอดคล้องในการออกแบบ นักออกแบบ User Interface ต้องมีความสามารถในการใช้โปรแกรมดังนี้ Figma Illustrator Photoshop ก่อนจะเริ่มอาชีพต่อไป เรามาทำความรู้จักกับมาตรฐานวิชาชีพกันก่อนนะครับ มาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพคืออะไร สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เป็นองค์กรมหาชน เป็นผู้กำหนดกรอบคุณวุฒิวิชาชีพ มาตรฐานวิชาชีพ คือหลักเกณฑ์ที่กำหนดคุณสมบัติ เพื่อให้การปฏิบัติงานมีคุณภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานของวิชาชีพนั้นๆ ทีนี้แหละครับ มีอาชีพอะไรบ้างล่ะครับ ที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานวิชาชีพ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ นักออกแบบภาพประกอบและสื่อสิ่งพิมพ์ เป็นคนที่ใช้ศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดแนวคิดผ่านภาพ ตัวอักษร สี และรูปทรง เพื่อสื่อสารกับผู้คน อย่างเช่น ป้ายไวนิล นักออกแบบภาพประกอบและสื่อสิ่งพิมพ์ จะมีความสามารถเกี่ยวกับความรู้เรื่องสี ฟอนต์ การจัดวาง จะต้องมีความสามารถในการใช้โปรแกรมออกแบบ เช่น Adobe Illustrator Adobe Photoshop นักออกแบบภาพประกอบและสื่อสิ่งพิมพ์ จัดอยู่ในมาตรฐานอาชีพระดับ สอง อาชีพต่อไป อาชีพนักออกแบบบรรจุภัณฑ์ มีหน้าที่ออกแบบบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำที่คุณดื่ม กล่องรองเท้า และอื่นๆ อาชีพนี้จะมีความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบเชิงศิลป์ด้านวัสดุ และโครงสร้างบรรจุภัณฑ์ เข้าใจทางการตลาด และพฤติกรรมของผู้บริโภค โดยโปรแกรมที่กลุ่มคนเหล่านี้จะใช้จะเป็น Adobe Illustrator Adobe Photoshop อาชีพนักออกแบบบรรจุภัณฑ์มีมาตรฐานวิชาชีพอยู่ที่ระดับ สอง อาชีพที่ หก อาชีพหัวหน้างานออกแบบบรรจุภัณฑ์ มีหน้าที่นำทีมวางแผน การออกแบบและควบคุมคุณภาพ จนไปถึงการประสานงานฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง หัวหน้างานมีความสามารถในการวางแผน การทำงานของทีม บริหารการจัดการทรัพยากรในทีมออกแบบให้เกิดประโยชน์สูงสุด อาชีพหัวหน้างานออกแบบบรรจุภัณฑ์มีมาตรฐานวิชาชีพอยู่ที่ระดับ สาม ในแต่ละอาชีพต่างก็มีแนวทางศึกษาที่แตกต่างกันออกไป อย่างอาชีพแรก นักออกแบบโมชั่นกราฟิก สามารถเรียนต่อในระดับปวส สาขาดิจิตัลกราฟิก เทคโนโลยีมัลติมีเดีย สื่อดิจิตัล หรือระดับปริญญาตรีในคณะศิลปกรรม นิเทศศาสตร์ ดิจิตัลมีเดีย หรือออกแบบสื่อสาร Animator หรือนักสร้างแอนิเมชัน ก็สามารถเรียนต่อในระดับปวส สาขาดิจิตัลกราฟิก หรือระดับปริญญาตรีในคณะศิลปกรรมศาสตร์ ออกแบบนิเทศศิลป์ แอนิเมชัน หรือเทคโนโลยีดิจิตัล นักออกแบบ User Interface หรือ ยู ไอ Designer ก็สามารถเรียนต่อในระดับปวส สาขาดิจิตัลกราฟิก เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือระดับปริญญาตรีในสาขาออกแบบสื่อดิจิตัล Interactive Design หรือ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design นักออกแบบภาพประกอบและสื่อสิ่งพิมพ์ ก็สามารถเรียนต่อในระดับปวส สาขาศิลปะ ออกแบบกราฟิก นิเทศศิลป์ หรือระดับปริญญาตรีในคณะศิลปกรรม ศิลปะและการออกแบบ วิทยาลัยสร้างศิลป์ นักออกแบบบรรจุภัณฑ์และหัวหน้างานออกแบบบรรจุภัณฑ์ก็สามารถเรียนต่อในระดับปวส ในสาขาออกแบบกราฟิก ศิลปกรรม หรือระดับปริญญาตรีในสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ นิเทศศิลป์